อีซูซุเดินหน้าส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ สี่สิบสอง แก่โรงเรียนบ้านสว่างอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร จากการสำรวจพบว่าโรงเรียนขาดแคลนน้ำสะอาดเนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ในเขตปลายสายของน้ำ โดยอีซูซุหวังว่าการส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดในครั้งนี้จะช่วยให้นักเรียนและบุคลากรรวมถึงคนในชุมชนใกล้เคียงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่มีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคและบริโภคอย่างยั่งยืน
ภารกิจหลักของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเราก็มีภารกิจในเรื่องการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรให้กับประชาชนโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโครงการน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนเนี่ยปัจจุบันทางกรมก็ดำเนินการมาเป็นเวลาหลายปีแต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลน่ะไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ยังมีภาคเอกชนโดยเฉพาะกลุ่มบริษัทอีซูซุมาร่วมให้การสนับสนุนในการพัฒนาน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนภายใต้โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาความขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคนะครับของนักเรียนบุคลากรในโรงเรียนนะครับก็เป็นโครงการที่ดีนะครับซึ่งในวันนี้ที่เราเดินทางมาก็เป็นโรงเรียนที่ สี่สิบสอง แล้วเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนภายใต้โครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตครับ